หัดให้ลูกทำกับข้าวจะได้โตขึ้นมา ต่อไปในอนาคตเขาจะได้แบบว่าไปอยู่กับเพื่อนเขาจะได้ทำกับข้าวกินเองได้ใช่ไหมคะ นี่นะคะวิธีกิน ก็ใส่เนื้อปลาลงไปก่อนนะคะ แตงกวาค่ะ ข้าวโพดนะคะ ใส่ชีสด้วยนะคะ ก็ตามด้วยซอสทาโก้ค่ะ ซอสทาโก้แล้วก็เอามาพันแบบนี้นะคะ มาชิมกันเลยว่าจะอร่อยไหมเนี่ย อร่อย พาน้องแจ็คกี้ออกมาเดินเล่นนะคะเพื่อนๆ ออกมาเดินเล่น บริเวณถนนใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ ตรงนู้นจะเป็นโอ้หิมะเดี๋ยวไม่ลงไปดีกว่า กลับลำค่ะ กลับลำค่ะเพื่อนๆแจ็คกี้ come กลับลำขึ้นไปฝั่งนี้ดีกว่า พาน้องแจ็คกี้เดินเสร็จ ประมาณไปกลับสัก1 ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงวันเนี้ย วันนี้มันหยุดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วจะพาไปทำทาโก้ ปลาแซลมอนกินนะคะวันนี้นะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง สะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family ด้วยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ อันนี้แถวๆบ้านจอยอยู่นะคะแถวนี้เนาะ นี่ค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่มีลมนะคะวันนี้นะ แจ็คกี้ไป กี้ ตื่น ตอนเช้าๆพาน้องแจ็คกี้มา เดินเล่นเอาอากาศเนาะ จะได้ไม่อดอู้อยู่แต่ในบ้านนะคะ อันนี้ในเมืองนะคะ ถนนในเมืองนะคะเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูป้ายร้านจอยนะคะ นี่ป้ายเข้าไปร้านจอยนะคะ เข้าไปก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ รถวางขายอาหารจอยจะอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายที่บอกทางไปนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ร้านก็ไม่เปิดนะคะ ที่จอยยืนขายของ มีรถขายของอยู่ตรงนู้นน่ะ ถ้าเป็น วันสีแดงอ่ะก็ไม่สามารถเปิดร้านได้นะคะ เพราะว่าจะมาเช่าที่ของคอมมูนอ่ะ คอมมูนเขาก็จะมีใบเขียนขึ้นมาเลยนะคะว่าถ้าวันไหนเป็นวันสีแดงจะก็ไม่สามารถเปิดร้านได้นะคะ เนี่ยค่ะ ร้านในเมืองวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่าร้านค้าร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ปิดหมดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปครับแจ็คกี้ เราก็จะเดินไปนู่น เดินไปตรงนู้น แล้วก็เดินกลับมานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันนี้ แม่จอยกับน้องโซเฟียจะพากันมาทำอะไรคะ
Taco.
ทำทาโก้ค่ะวันนี้จะทำทาโก้กันนะคะดีจอยเมื่อตอนเช้าพาน้องแจ็คกี้ไปออกไปเดินออกกำลังกายกลับมาเดินไป1 ชั่วโมงกับ10 นาทีนะคะไปกลับ โอ้ยแบบเหงื่อตรงเหงื่อแตกก็เลยกลับมาอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดสวยๆให้ทุกคนได้เห็นนะคะ <laughs> โอเคค่ะเราไปดูส่วนผสมว่าเราจะทำอะไรยังไงมีอะไรบ้างนะคะทาโก้นี่ก็จะเป็นอาหารของอะไรนะลูก
Ikke Mexico.
เม็กซิกันอะไรประมาณนี้ก็จะมีพวกมันก็ถ้าเกิดเป็นของไทยก็จะเป็นประมาณ เป็นเมี่ยงเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีพวก ข้าวโพดมีผักมีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็แล้วแต่บางคนก็ใช้เป็นไก่บดเป็นเนื้อบดแต่วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะคะ โอเคค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะคะเราจะใช้ปลาแซลมอนแบบนี้นะคะเนี่ยปลาแซลมอนแบบนี้เป็นแบบ อย่างนี้นะคะเราใช้4 ชิ้นเลยเรากินกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะอันนี้มันจะฟรีซมานะคะมันแช่แข็งมาเดี๋ยวจะมาละลายก่อนค่อยเอาไปทอดนะคะก่อนจะทอดจอยก็จะแบบว่า หมักเกลือหมักใส่พริกไทยป่นใส่อะไรพวกนี้นะคะนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปทำแล้วก็เดี๋ยวให้น้องโซเฟียจัดจานว่าน้องจะจัดจานใส่มีอะไร ที่มาจะกินกับทาโก้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่แหละค่ะก็พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เอากรรไกรให้แม่หน่อยค่ะลูก อ้าว
Come on,
เป็น เล่นกับน้องดูดิขี่หลังน้องเลยเหรอคะ
Jeg bare står over han.
ครอบครัวเรา3คนเนี่ยเวลาจะทำอาหารเราไม่ได้ทำแบบ ต่างคนต่างทำกินของคนละเมนูนะคะเป็นบางครั้งที่แบบว่าเราแบบทำต่างคนต่างบางทีจะอยากกินอาหารไทยคนเดียวน้องโซเฟียอยากกินข้าวต้มป๊าป๊าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเราจะทำอะไรเราก็จะกินด้วยกันนะคะหนึ่งเมนูเราก็จะกินด้วยกันนะคะ มันก็จะแบบว่ามีความอบอุ่นในครอบครัวของเราไปอีกแบบนึงนะคะ นี่เราก็จะเอามาละลายนะคะเดี๋ยวไปใส่ น้องโซเฟียก็เริ่มหิวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ ไมโครเวฟแป๊บหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้ใส่ไมโครเวฟหรอกอยากให้เอาออกมาให้มันละลายเองเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟกันนะคะ ใส่ ไมโครเวฟนะคะ ก็อุ่นในไมโครเวฟนิดนึงนะคะ ทำได้ไหมคะ เอออย่างนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวแม่มาช่วยหั่นอันนี้นะคะ หั่นพวก นี่ค่ะปลาของเราไปใส่ไมโครเวฟมาแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ เกลือนิดนึงนะคะให้มันมีแค่รสชาตินิดๆหน่อยๆนะ เกลือนิดนึง แล้วก็ พริกไทยนะคะ นี่พริกไทย แล้วก็เวลาไปทอดเราก็ใช้แบบ เนยแข็งอะค่ะทอดมันจะได้แบบหอมๆอร่อยอร่อยนะคะ มีแอบกินด้วย
Jeg spiste ikke resten, ok? Det så ingenting.
เอาใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลยก็ได้ หัดให้ลูกทำกับข้าวจะได้โตขึ้นมา ต่อไปในอนาคตเขาจะได้แบบว่าไปอยู่กับพงกับเพื่อนเขาจะได้ทำกับข้าวกินเองได้ใช่ไหมคะ
Ja.
จะได้ไม่ต้องทำแต่ไปซื้อแต่พิซซ่าอะไรอย่างนี้ หัดให้ทำอาหารไทยด้วย ผัดกะเพราก็ทำกินเองเป็นแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
Mhm.
ผัดกะเพราอ่ะผัดกะเพราหมูอ่ะ หนูก็ใส่พวกซอสพวกอะไรเป็นแล้ว หนู <laughs> อะไรของเขา นี่ค่ะหนูก็ทำแบบนี้ก่อนนะคะหนูระวังมือด้วยนะคะลูก
Jag tar det här i små bitar.
ถ้าดูบาร์ซันบาร์
Ja, men det.
เอาทีละอันก็ได้เนี่ยก็ทำแบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ
Okej.
เก่งมากระวังมือด้วยนะคะลูก หิวไหม โอ้ต่อกอช
Pappa, er du skikkelig syk? Er pappa skikkelig syk?
ป้าป้ามาบอกว่าฉันป่วยอ่ะแม่มาม่าฉันป่วย
Er pappa skikkelig syk?
เออ
Oi, oi.
ป่วยมากเลยตัวร้อนด้วยอะไรอย่างนี้ เอาให้ดูสิคะ โอ้นี่เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูแม่จอยทอดปลากันดีกว่านะคะให้น้องโซเฟียเขาทำไปก่อนนะคะวันนี้เราจะมาทอดปลาแซลมอนกันนะคะ ปลาแซลมอน4ชิ้นนะคะสำหรับเรา3คนทอดไฟออกไฟกลางนะคะทอดปลาทอดไฟกลางนะคะนี่เราก็กลับด้านค่ะกลับด้านฝั่งนี้เราก็ใส่เกลือไปอีกนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะฝั่งนี้เราจะใส่ผงปาปริก้าผงย่างอะค่ะนี่จะได้แบบรสชาติเข้มข้นเนาะ ก็เราจะกินกับอันนี้นะคะนี่มีแผ่นแป้งแบบนี้นะคะ แผ่นแป้งแบบนี้แล้วก็ของป๊าป๊าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีแผ่นแป้งแบบนี้นะคะ
Den her er fin. Ja, det var
Den har vi ferdig med den. ดูสองคนนี้ <laughs> Heia, Jackie. Passer du på pappa når pappa er syk? ฮะ Koser deg med pappa. อืม
Fine gutten.
<laughs> น่ารักไหมคะ ชอบครอบครัวเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Lefse er ikke ferdig ennå.
Må bare smake.
หนูนั่งตรงไหนคะ
Nei.
โอเค Ja, det er perfekt. มาค่ะทุกคนมากินทาโก้ด้วยกันนะคะ ทาโก้ลักซ์ นี่นะคะวิธีกิน ก็ใส่เนื้อปลาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มีใส่หอมแดง ไปนิดหน่อยนะคะ แตงกวาค่ะ ข้าวโพดนะคะ ใส่ข้าวโพดลงไป แล้วก็ ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะคะกระเทียมซอยนะคะ ของจอยจะใส่อันนี้ด้วยนะคะ ใส่พริกอย่างนี้ด้วย นี่หักพริกอย่างนี้ใส่เลยนะคะ ก็มีผักมีอะไรด้วยนะคะแล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรชีสใส่ชีสด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสทาโก้ค่ะ ซอสทาโก้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ เอามาพันแบบนี้นะคะ พันเหมือนปอเปี๊ยะค่ะพันเหมือนวอรุลละ นี่ค่ะพันแบบนี้นะคะ พันแบบนี้เสร็จแล้วก็ กินค่ะทีนี้ มาชิมกันเลยว่าจะอร่อยไหมเนี่ย อร่อย รสชาติก็จะคล้ายๆเคบับเหมือนกันนะคะ น้องกาแฟอร่อยไหมคะ โอ้ป๊าป๊าไม่สบาย ป๊าป๊าซีกเหรอ
Ja. Forferdelig syk.
Kjempesyk.
Man flu.
ป๊าป๊าไม่สบาย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อร่อยลูกนะ Spise fisk så blir du frisk.
Kanskje.
กินปลาเยอะๆจะได้แข็งแรง Kan jeg få saus? Og vi glemte dressing.
Mm.
นี่ค่ะ ต่อด้วยชิ้นที่สองแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยกินต่อ ปิดคลิปก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย ป๊าป๊าสวัสดีครับก่อน
Mhm.
<laughs>
Lavende kopp.
บ๊ายบายค่ะ